สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Code Seven นะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กับเกม Harry Potter Magic Awakened กันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาลงแรงค์ต่อเลยแล้วกันนะ เพราะว่าช่วงนี้นะครับแรงค์กำลังขึ้นนะครับเออสำหรับผมนะครับก็จะมาไต่แรงค์ต่อจากคลิปที่แล้วนะเออนี่ครับ เจ็ดพันเก้าสิบแปด นะครับ <laughs> ก็ยังคงอยู่กับเด็ก Newt Scamander เหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะรอบนี้ อ่ะ ไปกันดีกว่า ก่อนที่จะไปนะครับ อย่าลืมทานยาให้เรียบร้อยนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวผมขอปรุงยาดูก่อนนะครับว่า เราสามารถปรุงยาขวดเล็กได้หรือยัง โอ้โห อันนี้หายากมากเลยนะครับ เนี่ยเฮลลิบอลัสเนี่ย โอ้โห เฮ้ย เสียดายนะครับ ก็ทำใจครับ ต้องดื่มครับ ขอวันนี้ขอสักสองขวดแล้วกันนะ ไป เราจะขึ้นถึง เจ็ดพันสองร้อย ได้หรือเปล่า มาดูกันครับ เฮ้ย ชนะต่อเนื่องสามครั้งว่ะ เฮ้ย เราชนะต่อเนื่องเจ็ดครั้งนะ <laughs> ด้วยพลังแห่งยาแก้แพ้นะครับ สแต็กนี้จะไม่หายไป โอ้โห ดูการ์ดของเขาซะก่อน โอ้ อะไรเนี่ย โอ้โห เครื่องปริ้นตั๋วนะครับพอดีผมไปเป็นเด็กกระเป๋ารถเมล์มานะครับ ก็พกเครื่องเอ่อปริ้นตั๋วมาด้วยนะครับ
Niffler.
อุ้ย มาถึงก็คอนฟิงโก้เลยเหรอครับ
Chinese fire monster book.
ไปเลย เราไม่สนใจครับ วิ่งออกก่อนอ่ะยังไงเราก็ต้องสู้ขัดใจครับ
Tivo's Assault.
<laughs> ฝั่งนู้นเขาแบบมาเหนือนะ แบบเลเวลสูงมากนะครับ
What bombastic bomb?
นี่คอนฟิงโก้ไปเลยครับ ไม่สนใจครับ ไปเลยอีลัมเพนปั๊ม
Cornish Pixie.
นี่พิซซี่ไปด้วยไปเลยยังไง
Thunderstorm.
โอ้ย Thunderstorm แล้วยังไงผมไม่เคยกลัวอยู่แล้ว Thunderstorm อ่ะ
Chinese
And freeze.
ไปกลัวที่ไหนครับ นี่ยิงหมูใส่ด้วยโหคอนฟิงโก้เขาแรงมากอ่ะ
Nimbus two thousand.
โหแรงเกินนะครับ
Monster Book.
Inflatus.
ดูดูดูเขายิงโอ้โห
Bewitched Snowball. Thestral.
เออเทสตอนไปเลย เออ
Inflatus.
อ่ะ เราสู้ขัดใจเหมือนกันนะ
two thousand.
Niffler.
เราไม่กลัวอยู่แล้วครับ เรามียาแก้แพ้นะครับ เออ ตอนนี้ผมลงแรงตอนประมาณเที่ยงคืนครับ ก็นะครับ
Cornish Pixie.
จะเดือดๆหน่อยนะ เพราะว่าคนเก่งๆเขายังไม่นอนครับสำหรับคนที่ติดเกมนะครับ
Tachua.
<laughs> เออ
Chinese Fireball.
มันถึงมันมันควรเป็นเวลานอนนะครับ แต่ผมมาลงแรงนะ
And freeze.
จริงๆมันควรเป็นเวลานอนครับตอนนี้นะครับ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ อยากเล่นนะครับ ก็ สักหน่อยแล้วกัน ชนเลยลำเพนเออ
Keep going.
วิ่งออกมาวิ่งออกมา โอ้โหวิ่งออกมาไม่ทันโอเคเราไม่น่ารอดแล้วนะ โดนหมูชนโอ้โหเขาปล่อยหมูมารัวๆเลยครับเรียบร้อย เออนะครับ เราไปดู ความโหดของเขาดีกว่าว่าเขาเอาการ์ดอะไรมาเล่นกับเรานะครับ โอ้โหผมว่า ชนะได้ก็แปลกนะครับดูจากสภาพนะครับโอ้โห เออเป็นผู้เล่นเก่านะเก่าที่แบบเก่านานมากนะครับ มาไปต่อครับโอ้โหคนนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะ ชนะสิบสามตา ต่อเนื่อง <laughs> ใครก็ไม่รู้ เฮ้ยน่าจะสายมังกรวะน่าจะได้อยู่มั้ง ไม่รู้ครับสู้ตายครับ เฮ้ยผมเป็นเด็กเก็บเฮ้ยผมเป็นเด็กรถเมล์นะ มา เอาอีกแล้วเหรอ ลูน่าอีกแล้วนะครับ โอเคเขาเปิดก่อนนะครับสองร้อยไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราเปิดทีหลังได้ครับ
Chinese fireball.
นี่ครับ เราก็จัดการเขาเลย ปล่อยแมวคืนไปด้วยครับ ปัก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  ไปยิงโฮไมโอนี่เขานะครับ
That's a fantastic bomb.
อ่ะ ผมให้ระเบิดเข้าไปด้วยนะครับ ปล่อยงูไปด้วย โอ้ โดนครับ แรงอยู่
Manticore move.
เขาพยายามเล่นไอ้นี่กับผมนะ เป็นไรไม่เป็นไรครับ นี่เลยนี่เลย โอเคเดี๋ยวรอเรียกมังกรครับ
We're in this together. Chinese fireball.
มา
For me.
อย่าลืมที่จะเรียกนิปเลอร์นะครับ
Assault.
ยังไงครับ
Bombastic bomb.
ตอนนี้เขา โดนแล้วครับล็อกเป้าไปแล้วนะ
Impressive. Monster book.
Monster Book ไปครับ ปล่อยงูไปด้วยลำเพน นี่เดี๋ยวเรา
Cornish Pixies.
พิกซี่ไปกัดเขา เฮ้ยยังไงฝั่งนู้นฝั่งนู้นไม่ทำอะไรเลย
Chinese fireball.
ฝั่งนู้นเขาปล่อยหมูอย่างเดียวเลยนะครับ สายหมูเหรอครับ
That
นิฟเลอร์ออกมาครับ บอมออกมา ไม่น่าเขาไม่น่ารอดแล้วนะ จากสภาพนะครับ โอเค ผมส่งรอนไปเลยครับ
We're in this together now.
แล้วก็แมวไปด้วยครับ ชนเรียบร้อยครับผม เออ เอาว่ะ เออ คนนี้เขาเลเวลเยอะอยู่นะ แต่เขาเล่นแปลกๆเนาะ ผมก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันนะ เออ นะ เป็นไง ใกล้แล้วนะครับ ใกล้ความหวังของเราแล้วนะ เออ อีก อีกขั้นหนึ่งนะ อีกขั้นบันไดหนึ่งนะครับ เจ็ดพันสอง นะครับ มาครับ ผมว่าวันนี้ผมต้อง เจ็ดพันสอง นะ ถ้าไม่ เจ็ดพันสอง นี้ไม่ได้นะ ช่วงเที่ยงคืนนี่คือแบบอย่างตึงนะ บอกเลย อย่ามาเล่นตามผมนะครับ ให้ไปเล่นแบบช่วงตอนกลางวันนะ อย่ามาเล่นตามผมนะ <laughs> เล่นตามผมก็จะเจอแต่แบบปีศาจนะครับ จะหัวร้อนเปล่าๆนะครับ มา ยังไง เอื้อ โอ้โห Harry Potter เฮ้ย เขามาสาย Harry Potter แล้วว่ะ เราชิปหายแล้ว โอเค เราวิ่งครับ ไปเลย
Cornish Chinese fireball.
เฮ้ย เอารอนออกมาอย่างรวดเร็ว โอ้โห มาถึงเขาเอารอนออกมาเลยอะ เป็นไรครับ เราก็ปาระเบิดไปเลย ผม
Bombastic
ผมไม่กลัวอยู่แล้ว Harry Potter อะมา
Pugno. Nickname.
ผมรออยู่ครับ ผมรออยู่ ว่ารอมังกรนะครับ
Chinese fireball dragon.
เขาทำอะไรเราได้หลายอย่างนะ
Nimbus two thousand. Monster Book. Bombastic Bomb.
รอเลย อุ้ย เขาพยายามตีมังกรเราอะ
Manticore moves.
เวลเยอะนะครับ คนนี้เวลเยอะนะครับ
Cornish Pixies.
คน คนนี้เวลเยอะนะครับ เออ คนนี้เวลเยอะนะ
Nickla. You've got this.
ว้า โอ้โห ห้าร้อย ให้ตายเถอะ
Chinese fireball dragon.
แรงเกิน แรงเกินนะครับ แรงเกินไป แรงเกินไปนะครับผม
Monster Book.
Fantastic bomb.
I vote see those unicorns?
ผมเรียกไอวี่ออกมาเลยแล้วกันนะโอ้ยเรียกไม่ได้นี่หว่าเพราะว่า
Manticore moves. That's impressive.
เรายังไม่มีเขาเรียกอะไรนะ เรายังไม่มีตัวให้สาบนะแบบสาบให้หายไปนะครับ
Cornish Pixies.
เรียกพิกซี่ไปเลยครับ เราต้องรีบโถม
This is how one properly holds
มาแล้ว
Trust me, I protect you too.
โอ้โห ไม่ทัน นะ
I'm too old for this.
Not like me at all.
เขาน่าจะเวลเยอะมากเลยนะเพราะว่าปล่อย snowball ในระยะนี้คือแรงมาก ไม่เป็นไรครับเรามียาแก้แพ้นะ ผมขอไปดูเลเวลเขาหน่อยแล้วกันนะ <laughs> เออ ดูดิครับโอ้โหนี่ไงผมว่าแล้ว สิบแปดนะครับ <laughs> ให้ตายเหอะ ผมขอใช้ยาอีกขวดหนึ่งนะครับขออย่าให้เจอคนเดิมนะครับถ้าเจอคนเดิมก็งานหยาบนะครับ ผมจะไปเอาการ์ดทองนะ โอ้โหคนนี้หนักเลยครับ <laughs> โอ้สามสิบเอ็ดตานะครับชนะต่อเนื่องนะเขามาทำอะไรที่แรงนี้เหรอครับผมอยากจะรู้ นะขึ้นไปได้แล้วนะครับ ขึ้นไปได้แล้วนะครับมันถึงเวลาของพวกคุณแล้วนะครับโอ้โหเลเวลสิบแปด เออมาสู้ก็ได้ครับหมอกไม่มีด้วยนะครับ มันถึงเวลาที่พวกคุณต้องขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วนะครับคุณมาอยู่อะไรแรงนี้ผมจะขึ้นแล้วเนี่ย นั่นไงโหเขาจัดเลยวะ นี่เขาจัดสองอันเลยนะครับ
Chinese fireball dragon.
นะครับเราให้มังกรเราทำงานครับ
Cornish Pixies.
เอาคืนไหมครับผมให้คืนครับ
Atmosphere charm.
ปล่อยงูไปด้วยครับ Thunderstorm ไม่เป็นไรครับช่างมันครับ
Watch out, Erumpent. That's impressive.
ทนโอ้โหดูดิเอ้ยทำไมเขาปล่อยรัวขนาดนั้นนะ
Niffler.
ปล่อยรัวเกินนะครับ ปล่อยให้เขาวิ่งไปเลยครับเราเขาให้เราวิ่งเราก็ให้เขาวิ่งมั่ง โอ้โห เขาให้เราวิ่งเราก็ให้เขาวิ่งมั่งนะ
Chinese fireball dragon.
นี่ครับ
Tebow's assault.
ไม่รอให้ชาร์จเต็มหรอกครับผม <laughs> ปล่อยก่อนแล้วครับ โอเค เขาเล่น Thunderstorm อย่างเดียวเลยนะผมก็สู้ไม่ได้ไงแพ้ทาง เออ
Manticore moves.
โอเคเดี๋ยวผมจัดการเฮอร์ไมโอนี่เขาก่อนครับ โอเคมังกรเอ้ยมังกรผมชาร์จเสร็จแล้ว
Now! Thunderbird.
Monster Book.
ผมจะต้องผ่านไปให้ได้ ผมจะไม่แพ้
Bombastic Bomb.
ช่วยผมด้วย Thunderbird ใส่เกาะให้เพื่อนหน่อย โอ้โห Harry Potter เอ็กพันโซอย่างเดียวเลยนะครับ
Chinese Fireball
ช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วยทุกคน โหดูดิ โหเขาเขาอัดสายฟ้าอย่างเดียวเลยว่ะ
Monster Book. Thunderbird.
โอ้อาเอ็กพันโซอีกแล้ว อ๋อเขาใช้เขาใช้เสียงญี่ปุ่นนี่หว่า ใช่ปะโอ้โห เขาสายฟ้าทีมังกรผมหายไปเลยนะ
Tebow's Assault.
สภาพนะครับ
Chinese Fireball.
ยังไง Thunderstorm รัวๆเลยว่ะฝั่งนู้น
Cornish Pixies.
เออเฮอร์ไมโอนี่นะครับ นะ
Monster Book.
โอ้โห
Thunderbird.
โอ้โห ยังต่อเนื่องครับ
Bombastic Bomb.
ปล่อยรอเขาดีกว่า
Manticore moves. Erumpent. Chinese Fireball Dragon.
โอ้สู้ไม่ได้ครับ <laughs> แตก เฮ้ย นี่ครับ ช่วงดึกก็จะเป็นประมาณนี้ครับ <laughs> สู้ไม่ได้นะ เออ วันนี้ผมจะซดกี่ขวดดีกว่ายาเนี่ย ขึ้น ขึ้นเลยนะ เจ็ดพันสองเนี่ย เออ เรารีบไปดีกว่านะ รีบกดนะครับ ก่อนที่จะเจอคนเดิมนะ ผมจะขึ้นแรงแล้ว พวกคุณยังไม่ขึ้นกันอีกเหรอ ผมจะหนีพวกคุณแล้วนะ เออ ทำอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้นะ ดองดอง มาครับ มา พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มสุดดำ จะรอเฮอร์ไมโอนี่ นะครับ
Bombastic Bomb.
เฮ้ย คุณมา Fantastic Bomb ทำไมเนี้ย
Nigma.
ผมก็ส่งไปกัดเลยนะครับ Fantastic Bomb
Chinese Fireball. Bombastic Bomb. Cornish Pixies.
โอเค
Erumpent.
เป็นไรครับ
A piss. Manticore moves. Thunderbird.
ฝั่งนู้นเขาเล่นอะไรไม่รู้อ่ะ <laughs> ในวิวเหรอ ผมเอาพิกซี่มาบ้างดิครับ
Cornish Pixies.
รออะไร
Thunderbird. Remember how you play Wizard's Chess? Bombastic Bomb.
อืม อืม ยังไงครับฝั่งนู้น เนวิลนะครับ
Monster Book.
เนวิลลองบัตทอมนะครับ
Monster Book.
สายตั้งป้อมนะ ฝั่งนู้นนะครับ
Cornish Pixies.
สายตั้งป้อมนะครับ สายต้นไม้นะครับผม
Chinese Fireball Dragon.
รักโลกนะครับ
Whomping Willow.
เออ วันนี้ผมไม่น่าจะขึ้นพันสองนะ โอ้โห ดูดิเขายืนหลังต้นไม้แบบ <laughs> ยืนชิวนะครับ ทำอะไรไม่ได้นะครับเรา
Pixies. That's impressive.
เออ ผมว่า
Norwegian Ridge
ผมมีแผนอยู่นะ แต่
Fantastic Bomb.
ผมมีแผนอยู่นะครับ ผมมีแผนอยู่
Monster Book.
โอ้แต่ไม่ได้แล้วว่ะเขาเล่นมังกรว่ะ
Tebow's Assault.
โอเคครับ
Aquamatic.
อื้อ ว่า
Chinese Fireball Dragon.
สู้ไม่ได้ครับ โดนมังกรกัด เออร้อยยี่สิบ
Cornish Pixies.
มังกรกัดร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบ โอ้ย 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 ผม ผมไม่ไหวแล้ว
Norwegian Ridge.
ช่วยด้วย
Cornish Pixies. Erumpent. That's impressive.
ผมจะทำยังไงกับเนวิลดี
Monster Book.
เนวิลลองบัตทอม ยังไง
Fantastic Bomb.
ผมสู้ไม่ได้เลย
Monster Tebow's Assault.
โอ้เออโอ้โห ถ้าใครเล่นสายต้นไม้นะครับ ดูไว้นะครับ เนวิลลองบัตทอม เขายืน ยืนตรงสามเหลี่ยมเลยนะ <laughs> เออ ยืนลงตรงสามเหลี่ยมขอบขอบเลยนะ แบบให้คนเข้าไม่ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูเด็กเขาดีกว่า นี่เลยครับ ใครจะเล่นนะครับ เชิญตามสบายครับ เออ นะ ไป ไปกันต่อครับ เฮ้ย ไม่ไหวนะ ช่วงนี้ ช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้บอกเลย อย่ามาทำแบบผมนะ นี่นะ นี่คือเล่นไปสี่ตาแล้วนะครับ ใช่ปะ สี่ตาแพ้ไป ไม่ใช่ดิ เล่นไปห้าตาแล้ว เออ เนี่ย แพ้ไปสี่นะครับ เล่นไปห้าตาแพ้ไปสี่นะครับ ก็ดูนะครับ ดูเอาไว้นะครับ อย่าทำตามนะครับ เจอคนเดิมอีกแล้วนะครับ โอ้โห เจอคนแรกเลยนะครับ ที่เราเจอนะครับ ปวดหัวเลยครับนี่ เอาอีกแล้วนะครับ <laughs> โคตรแรงนะครับ เออ
Ashwinder.
เอาเลยครับ
Chinese Monster Fantastic Bomb.
ปล่อยรัวๆครับ ผมผมจะไม่ให้เขาตั้งตัวนะ
Thunderbird.
รอบนี้ คอนฟิงโก้เวลสิบเจ็ดต่อ คอนฟิงโก้เวลสิบเจ็ดแล้วไง แล้วยังไง
Show your temper.
แล้วยังไง เดี๋ยวเจอกัน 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 นะ
Cornish Pixies.
ผมก็มีคอนฟิงโก้อ่ะ มีเหมือนกันนะครับ นี่คอนฟิงโก้ นี่ยังไง
Tebow's Assault.
ชนนี่เฮอร์ไมโอนี่ไม่ต้องเสก มีเหมือนกัน เอ็กซ์เพลมัสอ่ะ เออ <laughs> ยังไง ผมจะไม่ให้เขาตั้งตัวแล้วนะ เพราะว่า ยิ่งเขาตั้งตัวนานเท่าไหร่นะ เราจะยิ่งเสียเปรียบนะ เทสตอนดูดิ โอ้โห
Chinese Fireball Dragon.
ต้องรีบจัดการครับ
Thunderbird.
Confringo.
ฝั่งนู้นเขา
Potato Tartarius.
Monster Book.
ยังไงครับ จัดเลย
What out?
โอเค เดี๋ยวเราวางไอ้นี่นะครับ
That's impressive. Fantastic bomb.
วาง Thunderstorm ด้วยนะ
Thunderbird.
Confringo.
เฮ้ย Thunderbird เออโห คอนฟิงโก้หายหมดเลยนะ โคตรแรงนะครับ
Cornish Pixie.
Norwegian Ridgeback.
เอามังกรมาแล้วนะครับ เขาไม่ใช้เทสตอนแล้วนะ เขาใช้มังกรแทนนะครับ มีลำเพนไปเลยครับ ผมไม่สนใจแล้ว ผมเร่งเครื่องนะครับ โอ้โห ไม่รอด ว่า
Chinese Fireball Dragon. Monster Book.
ไปมอนสเตอร์บุ๊ก
Thunderbird. Fantastic Bomb.
นี่ยังไง เอาดิ เอาดิ
Now.
เออ เอาดิ
Cornish Pixies.
ยืนบวกสายฟ้าด้วยยังไง
That's impressive.
โอ้โห เรียบร้อยนะ สู้ได้ก็แปลกนะครับ ถ้าเลเวลเท่ากันนี่บอกเลยนะครับ ผมสู้นะครับ ถ้าเราจะทำให้เลเวลเท่ากันนะ เออ เนี่ยคนเดิมนะครับที่เราเจอคอนฟิงโก้เวลสิบเจ็ดผมจำได้ เออ ถ้าเราอยากให้แบบเราชนะนะ เราต้องรีบทำให้เราเลเวลร้อยไวๆนะครับ ทุกคนจะไปสุดอยู่ที่เลเวลร้อยหรือเปล่านะ เออ เกมนี้มันเวลตันเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ อ่ะ ก็ ผมขออีกสักขวดหนึ่งแล้วกันนะ ผมคาใจมากเลยวันนี้ แต่ถ้าไม่ได้จริงๆเนี่ย ผมกลัวเจอคนเดิมมากเลยว่ะ เออ เนี่ย ถ้าเราเจอแบบ เนี่ย คนเดิมนะครับ เนี่ย อ่ะ คนนี้นะครับ คนนี้ละหนึ่งนะครับ คนนี้อีกนะครับ ดูแต่ละคนนะครับ โอ้โห ตึงๆทั้งนั้นนะ เนี่ย เนี่ยถ้าเราเจอแบบนี้นี่คือแบบ ปิดเกมนะครับ ไม่ต้องไปสู้นะครับ อันนี้ยังพอสู้ได้นะ ที่เราสู้ไปนะครับ เออ เนี่ย เจอแบบนี้คือปิดเกมครับ ผมว่า <laughs> วันนี้ก็พอแค่นี้ไว้ก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่ามันไม่ไหวจริงๆนะ เออ วันนี้ก็มาแพ้ให้ดูนะครับ ไม่ได้มาชนะให้ดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวขอพอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ หากคุณผู้ชมหรือว่าเพื่อนๆนะครับ มีคำแนะนำอะไรนะครับ หรืออยากพูดคุยอะไร สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ หรือว่าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ